โชเฟอร์ ถอยไม่เก่งนะเดินหน้าได้อย่างเดียว
<laughs> ได้ได้ ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> เอาพี่ก็ถอยให้แล้วเฮ้ยรถไฟฟ้าสักอย่าง บิดตัว R กดตัว R ให้มันมีเสียง กดปุ๊บแล้วบิดเบาๆมันค่อยๆถอยถอยตรงๆนั่นแหละพี่เข้าไปแล้ว บิดเบาๆบิดเบาๆอ๋อเอาเบรกมือลงก่อน บิดเบาๆเดี๋ยวมันก็ไป อันนี้เดินหน้า เฮ้ยชอบไหมครับชอบไหมเอาสักคันนะ บริษัทนี่ MQ
คุณซื้อถอยมาด้านนี้ให้เด็ดดีขึ้นด้านนี้
Enter จำกัด ไปครับพวกเราวันนี้น้องอ้วนพาทัวร์ครับ ไปครับระวังรถมาเยอะ นี่เขาก็ขับกันเห็นไหม นี่เสื้อเหมือน daddy เลยสีดำเนี่ย เสื้อผู้หญิงที่คนขับเลย ดูดิ
ตัวขาว สีกลมเขาได้สีกลม อ๋อมันให้อาหารตรงนี้
เออไปเถอะเราให้แล้วเอาไหนทำแล้วเราข้ามไป จะดูเสือตัวนี้สิแล้วเข้าไปถ่ายรูปไหม
ไม่เอา
มันน่ารักนะ
อันนี้อะไรเสือเหรอ นั่นไงเสือนอนนั่น
เฮ้ย how are you บายบายหน่อยบายบายเสือหน่อย
ไปเสือ
มันนอนอยู่
เสือบอกมามึงดูกันให้เต็มที่
นอนอยู่บนสวนอ่ะ
มึงดูกันให้เต็มที่พวกมึง
อันนี้อะไรหมีเหรอ เสือดำอยู่ไหนเสือดำมองเห็นไหมล่ะเสือดำ
โอ้ตรงนี้ต้นไม้เยอะมากครับทุกคน นี่เขาถ่ายกันอยู่เลย โอ
นี่มันคือเสือดาว
้บิ๊กบิ๊กเลยนะ
เรามาเข้าไปทางนู้นได้ไหมอ่ะ
ไปเข้าไปดูดิเขาเข้าไปดูอะไรกันเนี่ย ไปดูสิ
มีอะไรบ้าง
ลพบุรีไม่เทียบ มันเกิดอุบัติเหตุลักษณะหางสั้นผิดปกติเสือโคร่งไซบีเรียเนื่องจากเกิดอุบัติเหตุในวัยเด็กก่อนที่จะนำมาเลี้ยงในสวนสัตว์นครราชสีมา
ไล่ด้วย มีไหมมีไหมอ่ะ
ไม่เห็นเลยอะโยโย่เหรอเสือโคร่งไซบีเรีย นี่ไงนี่ไงซื้อนี่เดินมาแล้วเดินกำลังโผล่มาแล้วเนี่ยมาแล้วอย่างเงี้ย ว้าว นี่ไง
ป้า
<laughs>
อุ้ย
น่ากลัว
ไม่เอา
ตัวใหญ่มากเลยซื้อ
ตัวใกล้ๆอายุ22 ปี โยโย่กำลังเข้าสู่วัยชรา 22 <laughs> ปี
เสือเท่า
ไม่ต้องสมมุติหรอกว่าอยู่ทะเลทรายนี่แหละทะเลทราย
ระวังระวังเหยียบตรงนี้อันตรายมากนะ
เฮ้ยมันจะอุ่น
ดูนี่มันอยู่ใน
พีระมิดเนี่ย
พีระมิด สิ่งมหัศจรรย์ของโลกครับผม มีอูฐเฝ้าอยู่
อูฐ มันชอบอยู่ที่อากาศร้อนอูฐนะ มันก็เลยเหมาะกับอยู่เมืองไทย
อยู่ได้เย็นสบาย
ได้เย็นสบาย <laughs> ปลอดภัย
เห็นอูฐไหมคนเห็นอูฐไหมอย่ามาจับอูฐนะอย่ามาจับอูฐนะ
อย่ามาจับอูฐ เฮ้ยร้อนร้อน
ตามลายแทงฮะ What's next?
แล้วก็ข้าวสวยหนึ่ง
อะไรเนี่ยเรียกอะไร
ปลาวาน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 
อุ้ยน่ากลัวจังเลยน่ะ
ไม่กลัวหรอกเมื่อก็เราไป
คอหมูย่าง
เอาไปปิ้งไหมไปปิ้งกินไหมปลาวาฬปิ้ง
น้ำใช่ไหม
กินได้ไหมเอาไปกินเลย
อะไร
ไม่เราจะว่าเด็กเมื่อเราเอาปลาวานเราไปน้ำได้ไหมอ่ะ
เอาไปต้มเดี๋ยวปลาวาฬต้ม ต้มปลาวาฬเดี๋ยวเนาะ
ไม่เอา
<laughs>
อันนี้ของคุณซื้อ
มาครับไก่ย่างสืบสิริ ปลาลาดกล้วยทอด
กินเยอะๆมันจะได้มีแรงไปเล่นฮาร์เบอร์แลนด์ไง
มาตามลายแทงครับทุกคน
โอเคไหม อันนี้กิน
กินเยอะเยอะจะได้มีแรงวิ่งจะได้มีแรงกระโดด เอ้า นี่ เล็กคอมเมนต์ครับ ผัดหมี่โคราช เฮ้ย มีคน request มาต้องลองสักหน่อย อืมอร่อยมากนะ
ดูหน่อยดูหน่อย เล่นทำไมเนี่ย แม่เล่นทำไม
อร่อยครับโดดเด่นนะโดดเด่นนะทุกคน ส้มตำนะ
เปรี้ยว
เปรี้ยวไปหน่อย
เอาแบบเปรี้ยวนะ
ส้มตำ ซื้อไปดูหมีดิไปนั่งตรงหมีสิ ไปดูหมีดิไปนั่งดูหมีดิ หมี
หมีหมีน้อยสวัสดีนะ
สวัสดีนะเพื่อนๆ
แม่เป็นของเล่นใหม่ อยู่ก็โยนตอนสัตว์
เฮ้ยหมีน่ารักยังเลย <laughs> ซื้อไปหามามี่ดิมามี่ก็เสร็จยังได้ห้องนึง
เป็นยังนะ หา ไม่ใช่ว่าจะมาวัน พี่ชื่อ
อาหารเช้าชั้น F
เอาปวันแล้วก็เกิด นี่ไง
เอายัง
ยัง
เข้ามา
เฮ้ย
11:05นี่ไง เจอแล้วอยู่ห้องนี้
ห้องนี้เหรอ โอ้โห สวยมากจริง สวยมาก เฮ้ยนี่คือที่ว่าอยู่
คุณซื้อถอดรองเท้าหรือยัง
ตรงนั้นน่าจะทำอุโมงค์ ในที่สุดเราก็มาถึงที่พัก ของเราในวันนี้ สนับสนุนโดย
พ่อคะ
น้องพลอยอัญมณีครับผม
เพราะว่ามันเป็นอะไร
อ้าวเนี่ย
ล้างเท้าก่อนนะครับรู้สึก
นั่นไหนสิ
ล้างเท้าก่อนนะ
ตัวเองอะถอดรองเท้าก่อน
โอ้ยพื้นไม่เห็นสะอาดเลย ทำความสะอาดยังไง
พ่อกระตัวมัน
นี่ดูชักโครกดูชักโครก
เออห้องน้ำมันเหมือนบ้านเราหน่อยเว้ย เอ้ย
เอาบอลจะไปวันนี้
นั่นชื่อสี่ฉี่เหรอชื่อฉี่เหรอ
ไม่ก็กระล้างเท้าเลยอ่ะ
อ๋อล้างเท้าเอว ฝักบัวเนี่ย
ถอดรองเท้าก่อนเจอ เอาถอดไว้ตรงนี้
ที่ตรงนี้เหรอ เปิดประตู ว้ายเจ็ดสุด
โอ้ได้เลยถอดไว้
ว้าว น่ารักจังเลยอ่ะ
คือทำอาหารให้เดี๋ยวนี้กินหน่อยสิ
อุ้ยไม่มีเพื่อนเลย
ซื้อทำไข่เจียวทีนี้ไข่เจียว
โอเคจะนานให้ ไข่ต้ม
ซื้อมีเต็นท์ด้วย
And the circus.
เออเป็นนครสัตว์ ของชอบเลยแล้วเนี่ย
เอาก็จะเป็น circus.
ใส่กางเกงในลงน้ำไปเลยวันนี้
นี่
เล่น
ซื้อ ไข่ต้มหน่อยเอาไข่ต้มทำไข่ต้มหน่อยเนาะ
โอเค
นี่ไงโอ้โหนี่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  ตุ๊กตา หุ่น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 
แมว ไดโนเสาร์
ไหน
ได้ไหมอ่ะอยู่ข้างล่างนี้อ่ะ
อุ้ยมันน่ารักมากเลยนะ
นั่น ปากยอโซเลส ปาก C S T
อ๋อนี่ไงที่อยู่ในเรื่องนาคีอ่ะเนี่ยฉากนี้แหละจำได้ที่ลำอยู่หน้าปราสาท
คำว่าฮักเกิดขึ้นที่ใด
เนี่ย มาซื้อ
เกิดกับใครมัน
นี่อันนี้แหละอยู่ในหนังอ่ะ
บ่สำคัญ มันจะเป็นอย่างนั้นไปตามเวลา โอ้
เนี่ยฉากที่ลำอ่ะ
ไม่ว่าเขา เกิดใด
ไปสิ
ชอบไหมครับท้องฟ้าแจ่มใสมากเลยครับวันนี้
นี่
อากาศดีมากเลยนะครับ เพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน
ต้องมาแหละเห็นไหมเกือบไม่ได้มาเลย
เอามาซะ
อันนี้ห้ามเหยียบนะ
จริงเหรอ
ไม่ให้เหยียบใช่ ไม่รู้แหละ แต่ก็
ไป
<laughs> อันนี้เป็นธรณีประตูเขาไม่ให้เหยียบไม่ใช่ ก็เหยียบเถอะเพราะว่ามันก้าวไม่ได้มันใหญ่
ไปแล้วค่ะ
ไปซื้อระวังนะล้มเอาเจ็บนะ ไปซะ Daddy.
ซื้อ หันมาหา daddy หน่อย สวยมากเลยข้างในอะ
ไม่เยอะจัง
ปราสาทสวยมากเลยข้างในไปลุกเข้าไป ว้าว พระธาตุอยู่ข้างในนั่นเองครับทุกคน เห็นไหม โอ้ so beautiful นี่ฮะข้างในมีปราสาทใหญ่ สุดยอดเลยครับ สวยจริงๆครับ